สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการสอนเรื่องกฎการคูณ นะครับใน part แรกเลย นะครับโอเคเริ่มต้นด้วยคำถามนะครับสมมติว่าเรามีเสื้อสองตัว นะครับเสื้อสองตัวกางเกงสามตัวจะแต่งตัวได้ทั้งหมดกี่แบบ นะครับโอเค วิธีที่เราอยากจะรู้ก็คือเราก็มานับเองถูกไหมครับขั้นตอนแรกเราก็จะใส่เสื้อ นะครับสมมติว่าเราใส่เสื้อ นะครับขั้นตอนที่สองคือใส่กางเกง นะครับ เสื้อสองตัวสมมติให้เสื้อตัวแรกเป็นสอเสือหนึ่ง อ่าสวมเสื้อตัวที่หนึ่งไปครับ อาจจะจับคู่กับกางเกงตัวแรก นะครับ กอไก่หนึ่งก็คือกางเกงตัวที่หนึ่ง โอเคนับไว้หนึ่งแบบครับสอหนึ่งกอหนึ่ง ต่อไปอาจจะใส่คู่กับกางเกงตัวที่สองนะครับก็เป็นแบบที่สอง อ่าถอดกางเกงตัวที่สองครับเปลี่ยนเป็นกางเกงตัวที่สาม นะครับ โอเคตอนนี้เราได้สามวิธีนะครับก็คือ สอหนึ่งเสื้อตัวที่หนึ่งคู่กับกางเกงครบทั้งสามตัวแล้ว นะครับต่อไปเปลี่ยนเสื้อครับ เป็นเสื้อตัวที่สอง ก็ไปจับคู่กับ กางเกงทั้งสามตัวเช่นเดียวกันกับเสื้อตัวที่หนึ่ง นะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมด หกแบบ หนึ่งก็คือสอหนึ่งกหนึ่ง สองก็คือสอหนึ่งกสอง นะครับเสื้อหนึ่งกางเกงสาม สอสองกหนึ่ง สอสองกสอง สอสองกสามนะครับ โอเคเมื่อเรานับได้ทั้งหมดนี้ก็จะพบว่า แต่งตัวได้ทั้งหมดหกแบบ หกวิธีนั่นเอง นะครับ ในโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับ มีเสื้อสองตัวกางเกงสามตัวซึ่งเป็นจำนวนที่น้อย เราจึงสามารถนับเองแล้วก็มาตอบได้ว่าแต่งตัวได้ทั้งหมดหกแบบ นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันมีเสื้อหลายๆตัวกางเกงหลายๆตัวเราก็อาจจะนับไม่ไหวถูกไหมครับเสียเวลาในการนับ เพราะฉะนั้นเราลองมาสังเกตครับว่ามีวิธีในการคำนวณ ที่เร็วกว่าการนับเองแบบนี้หรือไม่ นะครับเสื้อเนี่ยเรามีสองตัวถูกไหมครับ กางเกงสามตัว นะครับผลลัพธ์คือหกนั่นมาจาก สองคูณสามเท่ากับ หกแบบนั่นเองครับ นี่ครับ เราสามารถคูณกันได้เลยนะครับ สามารถนำเสื้อมีกี่ตัว กางเกงมีกี่ตัวนะครับ คูณกันได้เลย ก็จะได้จำนวนแบบทั้งหมด โอเคครับ ต่อไปถ้าลองมีเสื้อสักสามตัวดูนะครับ ถ้าลองมีเสื้อสักสามตัว กางเกงสามตัวนะครับ ถ้าเรามีเสื้อสามตัว กางเกงสามตัว เราจะแต่งตัวได้ทั้งหมดกี่แบบ โอเค เรานับไปแล้วได้หกถูกไหมครับ เพิ่มเสื้อไปอีกตัวหนึ่ง สอสาม ก็จะไปจับคู่กับกางเกงอีกสามนะครับ กหนึ่ง กสอง กสาม ก็จะได้อีกสามวิธีคือ สสาม กหนึ่ง สสาม กสอง สสาม กสาม เมื่อเรานับแล้วเราก็จะพบว่าได้ทั้งหมด เก้า แบบที่เราสามารถแต่งตัวได้จากเสื้อสามตัวกางเกงสามตัวนะครับ เสื้อสามตัว กางเกงก็สามตัว คูณกันจึงได้เก้าแบบนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเพิ่มเสื้อไปอีก อีกหนึ่งตัวเป็นเสื้อสี่ตัว ถามว่าเราจะแต่งตัวได้กี่แบบครับ อ่า คิดในใจ ซึ่งทุกคนก็ต้องตอบได้อยู่แล้วก็คือ สี่คูณสาม สิบสอง ถูกไหมครับ โอเค นี่คือกฎการคูณนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีเสื้อสองตัวกางเกงสามตัวและเพิ่มรองเท้าเข้าไป การแต่งตัวของเรามีรองเท้าเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอย่าง จะสามารถแต่งตัวได้กี่แบบ โอเค บางคนอาจจะคิดในใจแล้วได้คำตอบ โอเคครับ มาดูกัน นี่คือเสื้อสองตัวกางเกงสามตัว ถูกไหมครับ จะได้ผลลัพธ์หกแบบ ทีนี้ เราก็มาเพิ่มขั้นตอนในการแต่งตัวครับ จากเดิมมีแค่เสื้อกางเกง ต่อไปก็จะต้องมีขั้นตอนที่ใส่รองเท้าเข้ามานะครับ ขั้นตอนที่ใส่รองเท้า รองเท้ามีสองคู่ โอเค สอหนึ่งกหนึ่ง อาจจะคู่กับรองเท้าคู่ที่หนึ่ง รอเรือหนึ่งนะครับ รองเท้าหนึ่ง หรืออาจจะคู่กับรองเท้าคู่ที่สอง รอเรือสองนะครับ สอหนึ่งกสอง อาจจะคู่กับรองเท้าคู่ที่หนึ่งนะครับ แต่ละตัวก็แตกออกไป อย่างละสอง อย่างละสองนะครับ อย่างละสองเส้น แล้วเราก็เขียนรอหนึ่งรอสอง โอเค ได้ดังนี้ครับ ผลลัพธ์อันแรกและที่เราได้ก็คือ สหนึ่ง กหนึ่ง รหนึ่ง อันที่สอง สหนึ่ง กหนึ่ง รสอง ต่อไปครับ ไล่มาตามสายเลยครับ สหนึ่ง กสอง รหนึ่ง ต่อไปครับ สหนึ่ง กสอง รหนึ่ง สหนึ่ง กสอง รสอง โอเค เปลี่ยนกางเกงครับ สหนึ่ง กสาม รหนึ่ง สหนึ่ง กสาม รสอง โอเค เสื้อตัวที่หนึ่งใส่คู่กับกางเกงและรองเท้าครบแล้ว เปลี่ยนเป็นเสื้อตัวที่สองครับ เป็น สสอง กหนึ่ง รหนึ่ง สสอง กหนึ่ง รสอง สสอง กสอง รหนึ่ง สสอง กสอง รสอง สสอง กสาม รหนึ่ง และสุดท้าย สสอง กสาม รสอง นะครับ ซึ่งเรานับแล้วได้ทั้งหมด โอเค โอ้ขออภัย สิบสอง แบบนั่นเอง นะครับ นับได้ทั้งหมด สิบสอง แบบ เราก็มาดูว่าเสื้อ สอง ตัว กางเกง สาม ตัว รองเท้า สอง คู่ นะครับ สิบสอง เกิดจาก สอง คูณ สาม คูณ สอง เท่ากับ สิบสอง แบบนั่นเอง นะครับ นี่ก็คือกฎการคูณนะครับ กฎการคูณคือการทำงานเป็นขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งใส่เสื้อ ขั้นตอนที่สองใส่กางเกง ขั้นตอนที่สามใส่รองเท้า การทำงานมี สาม ขั้นตอนในงานนี้ นะครับ แล้วเราก็จะดูว่าแต่ละขั้นตอนมีกี่แบบให้ทำได้ นะครับ เสื้อขั้นตอนที่หนึ่งใส่ได้สองแบบ สองขั้นตอนนะครับ สองวิธี กางเกงมีสามตัวก็ใส่ได้ทั้งหมดสามวิธี รองเท้ามีทั้งหมดสองคู่ก็ใส่ทั้งหมดสองวิธี คูณกันทั้งหมดจึงได้ ผลลัพธ์ ของการทำงานนี้ก็คือแต่งตัวได้ทั้งหมด สิบสอง แบบนั่นเองครับ ครับ ซึ่งก็จะตรงกับ บทนิยามของกฎการคูณ นะครับ กฎการคูณคือการทำงาน เป็นขั้นตอนย่อย นะครับ มีเสื้อ มีกางเกง มีรองเท้านะครับ ถ้ามีหมวกก็เพิ่มขั้นตอนหมวกเข้าไปอีก แล้วจำนวนของวิธี ทุกขั้นตอนนะครับ คูณกัน นะครับ คูณกันให้หมดก็จะได้ จำนวนวิธี นะครับ จะได้จำนวนวิธีทั้งหมด ในการทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จได้ นะครับ โอเค หลักๆคือ คำว่าขั้นตอนนะครับ การทำงาน มีหลายขั้นตอน แล้วก็ แต่ละขั้นตอน มี จุดจุดจุดวิธีที่สามารถทำได้ก็คือหมายความว่ามีเสื้อกี่ตัวมีกางเกงกี่ตัวมีรองเท้ากี่คู่นั่นแหละนะครับ และสามก็คือ นำแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน นะครับอันนี้คือหลักๆมันจะใช้คำว่าขั้นตอนนะครับแล้วว่าต้องไปดูว่าแต่ละขั้นตอนทำได้ทั้งหมดกี่วิธีนะครับและผลลัพธ์ของงานก็คือเอาทุกขั้นตอนมาคูณกันนั่นเอง นะครับดังเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง มีเสื้อห้าตัวกางเกงสามตัวรองเท้าสองคู่ ถ้าใส่พร้อมกันสามอย่างเนี่ยจะ มีวิธีแต่งตัวได้กี่วิธีคูณกันหมดก็ตอบสามสิบวิธีนะครับ โอเค นอกจาก ปัญหาที่เป็นแนวการแต่งตัวการแต่งกายแล้วนะครับ อาจจะเป็นการเดินทางก็ได้ นะครับ ตัวอย่างที่สองนี่ครับชัยต้องการเดินทางจากกรุงเทพไปอยุธยา แล้วไปต่อที่สุโขทัยโดยการเดินทางจากกรุงเทพไปอยุธยาเนี่ยสามวิธี และจากอยุธยาไปสุโขทัยสี่วิธีอยากทราบว่าชัยสามารถเดินทางจากกรุงเทพไปสุโขทัยได้ทั้งหมดกี่วิธี นะครับงานของเราคือการเดินทางจากกรุงเทพไปสุโขทัยแต่ว่ามันต้องไปแวะอยุธยาก่อนด้วย นะครับกทมเนี่ยไปที่ อยุธยา นะครับแล้วก็ไปที่ สุโขทัย นะครับ เรามาดูกันครับขั้นตอนมีทั้งหมดสองขั้นตอนหนึ่ง กรุงเทพไปอยุธยาสอง อยุธยาไปสุโขทัย นะครับมีสองขั้นตอนเพราะฉะนั้นเราจะตั้งเลขสองตัวคูณกัน นะครับขั้นตอนที่หนึ่งจากกรุงเทพไปอยุธยาได้ทั้งหมดสามวิธี นะครับขึ้นรถลงเรืออะไรก็ไม่รู้ละสามวิธี ต่อไปอยุธยาไปสุโขทัยได้อีกสี่วิธีเพราะฉะนั้น สี่คูณสามเท่ากับ สิบสองวิธีนั่นเองครับ โอเคและนี่ก็คือ กฎการคูณนะครับคือการทำงานเป็นขั้นตอนแล้วแต่ละขั้นตอนมีกี่วิธีก็นำมาคูณกันก็จะได้ผลลัพธ์ของการทำงานให้สำเร็จนะครับผม โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ